อ่ะ สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายการ เอ่อชีวประวัติจากตัวการ์ตูนนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาทำชีวประวัติเกี่ยวกับ GoD ในโทริโกะกันนะครับ โดย GoD นั้นก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบสูงสุด ที่เอ่อ อยู่ในหลักสูงสุดของวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลบนโลกนะครับ โดยระดับความหายากและระดับการจับของมันนั้นอยู่ในระดับ หนึ่งหมื่น นะครับ รูปร่างของมันในช่วงแรกนั้นจะเป็นรูปร่างเหมือนลูกอ๊อดจำนวนมากโผล่ขึ้นมาจากดิน แล้วก็ตามจริงนั้น มันจะฝังตัวเองอยู่ในแกนโลกนะครับ แล้วเมื่อมันตื่นขึ้นมาในทุกๆหนึ่งร้อยปี นั้นเองนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงคราม เอ่อช่วงหนึ่งร้อยปีนะ นะครับ เพราะว่า เอ่อเมื่อมันตื่นมาทีไรนั้น มันก็จะกินทุกสรรพสิ่ง เอ่อบนโลก ทำให้เอ่ออาหารบนโลกเนี่ยลด ลงอย่างพรวดพราดเลยนะครับ แล้วเมื่อรูปร่างของมันนั้นเป็นลูกอ๊อดจำนวนมากที่มารวมตัวและก่อตัวกันขึ้น มา นั้นจะทำให้เอ่อ เอ่อหากรวมตัวกันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีรูปร่างที่เป็นกบขนาดใหญ่ สูงราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ น่าจะมีผิวหนังเป็นสีทอง แล้วก็จะมีตุ่ม เอ่อที่เหมือนกับเอ่อ กบ เอ่อกบหรือคางคกนะครับ บนแผ่นหลัง หรือก็จะเหมือนเกล็ดก็ได้นะครับ โดย เอ่อมวล ที่อยู่ในร่างกายของมันนั้นจะเท่ากับ ดวงดาวหนึ่งดวงเลยนะครับ <coughs> แล้วก็มันจะอัดแน่นไปด้วยเอ่อ เอ่อวัตถุดิบนานาชนิดที่นับไม่ถ้วนอยู่ในร่างกายด้วยนะครับ บทบาทของมันนั้น เอ่อมันโผล่ขึ้นมาในณจุดที่โทริโกะ หรือพวกโทริโกะนั้นกำลังกิน อาหารเสร็จหลังจากที่สู้กับกินเนส หนึ่งในแปดราชันแห่งโลกกูเม่นะครับ ซึ่งเหตุที่มันโผล่ขึ้นมาณจุดนั้นเอง นั้นก็เพราะว่าเป็นหลักของวัตถุดิบชั้นสูงนะครับ วัตถุวัตถุดิบชั้นสูงนั้น จะมีหลักอยู่ว่าวัตถุดิบนั้น จะเลือกผู้ปรุงมันเองนะครับ โดยที่สาเหตุที่มันไป <coughs> ไปโผล่ที่นั่นเองนะครับ ก็เพราะว่า เออมันอาจจะเลือกโคมัสึเป็นคนปรุงเอ่อปรุงมันก็ได้นะครับ และที่มันเพิ่งตื่นขึ้นมานั้นก็ได้มีความอยากอาหารอันมากมาย โดยมันนั้นได้ยื่นลิ้นออกไปโจมตีใส่พวกโทริโกะ แต่ถ้าว่าซันนี่นั้นได้ใช้ตะหลิวในการปัด ลิ้นของมันให้ เอ่อขึ้นไปแตะดวงจันทร์นะครับ แต่ว่า เอ่อ GoD ก็ได้กลืนกินดวงจันทร์เข้าไปเป็นอาหารของตัวเอง เป็นมื้อแรก <laughs> เป็นสิ่งแรกที่ตนเองได้กินนะครับ และจะ <coughs> และจากนั้น GoD ก็ได้ยืดลิ้นออกมาอีกครั้งนะครับ ในการโจมตีครั้งที่สองนั้น มันได้ดูดโทริโกะ เอ้ย มันได้ดูดโคมัตสึนะครับ <laughs> โอ้โทษที <laughs> มันได้ดูดอันโคมัตสึเข้าไปในปากมันจนได้นะครับ <coughs> แต่ถ้าว่ามันก็เป็นการดีนะครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่อมันดูดโคโคมัตสึเข้าไปแล้ว ก็ได้ให้โคมัตสึเนี่ย ปรุงมันจากด้านในนะครับ ส่วนข้างนอกนั้น <coughs> ก็เกิดการต่อสู้อันดุเดือดนะครับ พร้อมGoDเองก็กลืนกินแบบอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ เอ่อ จะเรียกว่าวัตถุดิบเนี่ยก็ มาตั้งหน้าตั้งตารอให้มันกินพอดี <laughs> จะว่าจากที่เราเห็นในภาพได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้ววัตถุดิบก็จะมานะครับ แล้ว เอ่อในการปรุงช่วงปรุงของวัตถุดิบGoDเนี่ย ก็มีทั้งโจอาแล้วก็ เอ่อ อาคาเซียก็มาด้วยนะครับ การต่อสู้ด้านนอกนั้นก็ดุเดือดพอสมควรนะครับ แต่ก็มีช่วงหนึ่งครับที่โทริโกะนั้นกำลังจะ เอ่อกัดGoDเข้าไปนะครับ อาคาเซียก็ได้มาขัดขวางโทริโกะ แล้วก็ได้ใช้มิติพิมุกในการหยุดทุกสรรพสิ่ง หรือหยุดการโจมตีของ แปดราชันที่กำลังจะมาขัดขวาง การกินของอาคาเซียนะครับ แต่อาคาเซียนั้นก็เมื่อใช้มิติพิมุกแล้วก็สามารถหยุดเวลาได้นะครับ แล้วก็อาคาเซียก็กัดก็ กัดกินGoDไปหนึ่งคำนะครับ ในการกัดครั้งนั้นเองนะครับ ได้ทำให้นีโอนั้นได้ร่างสมบูรณ์แบบมานะครับ เป็นร่างที่ เอ่อมีขนาด <coughs> มีขนาดเป็น อ้วนๆดำๆนะครับ ส่วน เอ่อรูปแบบ เมื่อโคมัตสึเนี่ยได้ปรุงGoDเสร็จแล้วนั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไง แต่ว่า มันอาจจะเป็นรูปร่างเหมือนตอนที่ เอ่ออาคาเซียได้เอาไปให้เอ่อ พระราชาในช่วงหนึ่ง หนึ่งร้อยปีที่แล้วหรือไม่ก็ก็ยังไม่ทราบนะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนเอ่อ เหมือนอาหารจานสีทองนะครับ โดยความสามารถของมันหากข้าเมื่อกินGoDเข้าไปแล้ว ความสามารถต้นๆของมันก็คือ เอ่อความอร่อยของมันเนี่ยจะทำให้ผู้ผู้กินเนี่ย ถึงกับหลงไหลเลยนะครับ ถึงกับหลงไหล แล้วก็สามารถวิวัฒนาการ เอ่อเซลล์กูเม่หรือปีศาจกูเม่ที่อยู่ในร่างของผู้กินนั้น ให้ถึงระดับขีดสุดหรือร่างสมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนความสามารถของ GoD เองนั้นก็คือกินได้ทุกสรรพสิ่งครับ แล้วก็มีความ เอ่อ มีการตอบสนอง การรับรู้ แล้วก็ความเร็วที่เยี่ยมยอด นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ จบคลิป เอ่อ GoD วัตถุดิบ เอ่อ สูงสุดในโลก เอ่อ กูเม่ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ แล้วก็หากครับ เอ่อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในณที่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็บายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า